ความเดิมตอนที่แล้ว
คนกำลัง เช็คสภาพช่วงล่างอยู่นะครับผม สวัสดี ขอบคุณที่ให้ไขควงเชิญต่อจ้ะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกับผม newzkung กับเกม zakari นะครับผมเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งจาก What the Fuck Japan Detarou Game เช่นเคยนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่ามัน แปลกกว่าเกมอื่นนะ คือเกมอื่นมันจะเป็นแบบหน้าปกแบบหลอกลวงเป็นผู้หญิงบ้างหรือเป็นตัวเกนๆฮาๆบ้างนะครับผมแต่อันนี้มันกลายเป็นตุ๊กตากระต่ายหน้าตาแบบคล้ายๆแมวแต่หูเงี้ยกระต่าย แบบน้องไม้ สีชมพูฟุ้งฟิงน้องไม้แล้ว จำได้ทูมาลุกก็น้องไม้ อันนั้นไม่ค่อยเหมือน อันนี้เป็นตุ๊กตาเนี่ยนะผมก็ รู้สึกแปลกๆอ่ะรู้สึกว่ามันไม่เคยเห็นแบบนี้ มันเดาทางไม่ออกว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะผมแต่รู้สึกว่าต้องไม่เหมือนกับเกมอื่นที่ผ่านมาแน่ๆเลย เอาว่าจะเป็นยังไงก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมมาโอเคโอ้ อุ้ยเดี๋ยวนะ คือแค่ลากเมาส์มันก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ด้วยเหรอโอ้ โอเคระบบการเคลื่อนที่ไม่เหมือนเดิมนะครับผมก็คือมีการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูรอบๆด้วยอันนี้ <laughs> ดูตัว สวัสดีคุณลุงมีกีตาร์ด้วยนะครับผมเป็นเหมือนคนใส่แว่นชุด ET นะครับผมแล้วก็สะพายกีตาร์มาถ้าเกิดเรากดโอเคมันจะมีจุดที่กดได้เหมือนกันนะอย่างเช่นจุดนี้ <laughs> อะไรเนี่ยพระราชากำลังกินพิซซ่าอยู่ แล้วไม่ใส่เสื้อนะเธอจ๋าอุ้ย เขย่ากุญแจตกมาเฉยกุญแจตกมาเฉยเลยคืออะไร โอเคกุญแจเอา กุญแจกระต่ายเอากุญแจ มีอะไรตรงตูดเนี่ยรีโมทยัดอยู่ในตูดกระต่าย What อุ้ยข้างหลังโอเคเปิดไม่มีถ่านโอเคเดี๋ยวต้องหาถ่านมาใส่สินะ รับทราบรับทราบ โอเคได้กุญแจนะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์รูปเพชรเลข6นะครับผม กระต่ายมีแบบรู มีรูด้วย โอเคดีนะที่แบบไม่ขโมยกุญแจไปนะครับผมโอเคดอกไม้ไม่มีอะไรนะส่วนนี้มี ชั้นลิ้นชักแรกมีกระดาษแผ่นหนึ่งเป็นรูปทีวีกับตัวเลข31สักอย่างหนึ่งสักอย่างหนึ่ง2สักอย่างหนึ่ง4เอียงๆหนังสือนะครับผมน่าจะเป็นหนังสือนะผมเดาว่าเป็นชั้นหนังสือที่อยู่ใต้ทีวีนะครับผม จากภาพอุ้ย หน้ากากนี่แล้วเหรอสวัสดี ไม่เห็นนานนะหน้ากากเนี่ย เอาไว้ว่าจะไม่สนใจเธอแล้วกันนะชั้นสองอุ้ย คือเหมือนเราดึงชักมันแล้วมันกิ้งเข้าหาเราอ่ะมีแจกันเลขหนึ่งครับผมแจกันเลขหนึ่งก็เป็นเพชรเลข6ใช่ไหม ผมจดไว้ดีกว่านะเดี๋ยวกลัวจะลืมนะครับผม อันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะจะเกี่ยวกับตัวนี้อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็อันนี้เหมือนจะมีรหัสเป็นรูปโพธิ์ดำนะครับผม คงไม่เกี่ยวกับรหัสไอ้ part ที่แล้วใช่ไหม <laughs> คงไม่ใช่อย่างนั้นนะผมก็คือ0 ถึง 9เดิมปะ เหมือนเดิมนะครับโอเคยังไม่รู้รหัสอยู่ดีนะตรงนี้ก็เป็นกุญแจน่าจะเป็นกุญแจสีทองเหมือนเดิมนะครับผม กุญแจนี้ไม่น่าใช้การได้ ถูกต้องโอเคมีซ้ายขวาไปทางไหนดีขวาก่อนแล้วกันนะโอเคขวาก็อันนี้เลื่อนไม่ได้นะครับผมก็ซ้ายขวาเดียวนะ คือดูกราฟิกมัน <laughs> ไม่เหมือนกราฟิกอันเดิมเหมือนกันแนว 2D ไปเลยอะมีเตียง มีปลาหมึก เนี่ยนะ ปลาหมึกอยู่ใต้หมอนใต้ผ้าห่ม <laughs> ทำไม ใต้เตียงมีอะไรปะไม่มีนะมีปลาหมึกอยู่บนเตียงบนผ้าห่มใต้หมอน <laughs> คืออะไรไม่เข้าใจมันตู้นี้ มีลูกคนหนึ่งกำลังแบบเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าชาตะเมื่อวันที่เท่าไหร่ <laughs> บอลนะวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้สัญลักษณ์มีทั้งซ้ายและขวา มี6รูปนะครับผม6รูปแล้วก็มีสัญลักษณ์ที่เราเห็นเป็นตัวเลขด้วยทางด้าน ซ้ายที่เป็นรูปแจกันก็คือเลข1นะครับผมแล้วก็ อันล่าสุดที่เป็นรูปเพชรก็คือเลข6นะครับผมแล้วก็ที่เหลือเป็นรูปพวกเหมือนโล่ รูปโล่รูปรองเท้าอะไรอย่างนี้รูปดาบรูปดวงดาวหัวใจด้วยตรงนี้ แล้วก็เหมือนจะมี4จุดแต่ไม่ได้กดได้นะครับผมเพราะฉะนั้นน่าจะเกี่ยวกับรหัสพวกนี้มากกว่า แค่นั้นนะครับผม ทำไมเป็นรูปนี้วะ ไม่เข้าใจอันนี้ช่าง3อันอีกแล้วนะครับผมชั้นบนก็มี อะไรนะปลาหมึกอีกอันนึง แล้วก็อะไรม่วงๆอ๋อไม่ใช่ปลาหมึกอันนี้มันเป็นนี่หัวไชเท้าอะไรเงี้ยแล้วก็ ไอ หัวม่วงๆเลยนะ มะเขือม่วงมั้งผมว่าอันนี้ชั้น2มีลูกโอเคดาบเลข2ครับผมดาบ2ผมว่าน่าจะ1 ถึง 6นะไอตัวเสือละ6รูปนั่นแหละมีปลาอันนี้ก็อันนี้ชิ้นส่วนอย่างนี้ต้องเอาไปใส่ไอที่เป็นช่องนี้แน่ๆจำไว้นะครับผมจำไว้โอเค ชั้นที่3มีเลข5เป็นรูปดาว โอเคก็เหลือแต่รองเท้ากับโล่ก็คือ3กับ4ใช่ไหมตุ๊กตาโคเคชิด้านนี้ด้วย <laughs> อ่าฮะชั้นแรกไม่มีใช่ไหมไม่มีนะครับผมโอเคตามนั้น เสร็จแล้วไปขวามีผ้าม่านไม่ค่อยน่าไว้ใจ save ก่อนเลย ก็มีใครอยู่หรือเปล่า มีชายคนหนึ่งกำลังโดนตากฝนอยู่ต้องมองมาที่เราด้วยสายตาอ้อนวอนว่าขอเขาเข้าไปหน่อยนะเขายืนตากฝนอยู่นานแล้ว เปิดให้เขาเข้าหน่อยสิ เปิดให้เขาเข้าหน่อยสิ น่าสงสารมากเลยโอเคเขา <laughs> ยืนแว่นสั่นอยู่อย่างเงี้ยเนื้อผมแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ขอโทษนะเราช่วยโอเคช่วยไม่ได้นะรองเท้า4เพราะฉะนั้นโล่น่าจะเป็นสาวนะผมว่าที่เหลือก็แล้วแต่ว่าจะทำอะไรกับมันได้โอเคเอาคนที่ให้รหัสนะตู้หนังสือนี่ไงตู้ที่เหมือนกับรหัสอันนี้ก็คือเนี่ย6อันแล้วมีอันเนี้ยเพราะก็จะเป็นอันบนสุดนะเพราะว่าเนี่ย6อันแล้วมีเอียงแต่มันคือมันเขียนว่าข้างใต้นี่เหรอ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องข้างใต้เป็นที่ใส่รหัสมั้งผมว่า คืออะไรนะ6532ตัวเลขมัน ไม่เหมือนกับตัวเลขข้างใต้นั้นนะ แต่ผมว่าผมควรทำตัวเลขเซตนี้ไว้นะครับผมอ๋อผมว่าผมรู้แล้ว มันเป็น1 2 3 4ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ขอดูใหม่นะครับผม เนี่ย1 2 3 4เพราะฉะนั้นจะเป็นลำดับที่ผมต้องใส่ในตัวจิ้ม4จุดนั้นข้างใต้ฐานทีวีก็คือ5963นะครับผม เนี่ย5คืออันนี้ก็คืออันนี้5อันนี้ก็คือ9ใช่ปะใช่แหละ5963นะครับผม อันอื่นไม่เกี่ยวนะ5963น่าใช่หลังจากที่เราได้เรียนรู้ปริศนาเกมนี้มัน จับหลักได้แล้วอันอื่นมันเรียงตามเลขนะครับผม1 ถึง 6อะไรอย่างนี้อะไรวะนะ โอเคหัวใจสีดำเท่ากับรองเท้าบวกโล่ หัวใจสีดำ เท่ากับรองเท้าบวกโล่รองเท้าเรารู้แล้วว่าเป็นเลข4นะครับผมโล่ผมว่าน่าจะเป็นเลข3เพราะว่าเลข3ยังขาดอยู่ในบรรดา1 ถึง 6นะครับผมเพราะฉะนั้นน่าจะเป็น7นะแต่ผมไม่ชัวร์โล่นะโล่อาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้ ดูอันอื่นกันนะ อันนี้ก็1 ถึง 7 1 ถึง 7เหมือนกันหมดนะครับผม1 ถึง 1 ถึง 6แล้วมี1คืออะไรเดี๋ยวนะกวนแล้วเริ่มกวนแล้ว1 2 3 question mark 1 2 3 4มี1 2 1เล่มเล่ม2 2เล่ม2อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ของมันนะครับผมโอเคกวนๆแหละอันนี้ทีวีเปิดไม่ได้นะครับผมใต้นี้น่าจะเป็นรหัสนี่ไง4ตัวก็คือ5963 5963นะครับผมกดโอเคเรียบร้อยเปิดแล้ว Open แล้วนะครับผม ตรงนี้เปิดได้โอเคได้กุญแจสีทองทองเลยหรือ โอเคปิดได้ปะปิดได้ต้องหาซีดีมาใส่นะครับผม โอเคก็คือต้องใส่ซีดีตรงนี้ผมว่าน่าใช่นะแล้วก็ถึงจะเปิดทีวีตรงนี้ได้ โอเคกลับมาที่เดิมนะครับผมก็กุญแจน่าใช้ตรงนี้นะ อันนี้แหละโอเคใช้อึ๊บเอา กดใหม่โอเค เรียบร้อยเข้าไปในห้องใหม่นะครับผมห้องนี้มีแผงรูปเพชรโอเคน่าจะเป็น3รหัสเลขนะครับผมจำไว้ว่ามี3รหัสเลขตรงนี้นะ แต่ยังไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะครับผมโอเคซ้ายขวาขวากันนะมีขบวนการจูเรนเจอร์กับขบวนการนักมวยเรนเจอร์ยืนเลี้ยงแถวกัน โอเคทุกคนสามารถที่จะเตะกันได้ โอเคผมว่าน่าจะเป็นลำดับสีแหละ ซึ่งยังไม่รู้ว่าสีทำอะไรนะเพราะว่าน่าจะยังไม่มีพูดถึงปะเทาเหลืองผมต้องกดตามลำดับการเตะ เทาเหลืองแดงน้ำเงินเขียว กระบวนการจูเรนเจอร์ฆ่ามันตบ เตะมัน โอเคข้ามก่อนนะตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ครับผมโอ้ลงข้างล่างได้โอเคอ๋อมันคือกลับไปทางเดิม อ๋อมันคือออกอ๋อโอเคโอเคทางซ้ายล่ะ อะไรเนี่ยอันนี้มีเด็กคนหนึ่งเด็กน้อยผู้ น่าจะเป็นเด็กเรียนคนหนึ่งครับผม <laughs> อะไรเอานิ้วจิ้ม แล้วก็ขำนิ้วเป็นนิ้วเราเลยนะ คืออะไร คืออะไร ทำเพื่อใครนี่มีคนคนหนึ่งกำลังอะไรวะ อาปากแบบเอาไปแตะจมูก <laughs> คืออะไรอันนี้โอเค โพดำอ๋อโพดำอันนั้นโอเครหัสไอ้สี่ตัวนั้น หัวใจดาบรองเท้าเพชร เรารู้แล้วว่าดาบคือ2รองเท้าคือ4เพชรคือ6นะผม หัวใจถ้าเกิดว่าโล่เป็น3จริงก็ต้องเป็น7เพราะฉะนั้นน่าจะเป็น7 2 4 6แต่ถ้าเกิดไม่ใช่7 2 4 6ก็ต้องมั่วไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะใช่แต่ผมว่าน่าใช่แหละ7 2 4 6นะครับผมเดี๋ยวนะก็ถ้าเกิดผมกดเข้าเนี่ย อ๋อเป็นประตูอ๋อมันเป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งผมก็นึกว่ามันเป็นประตูเดียวกันจริงๆมันเป็นประตูเข้าไปแล้วมันมีประตูอีกอันหนึ่งนะครับผม โอเครหัสอันนี้นะเนี่ยโพดำก็คือ7 2 4 6นะครับผม โอเคได้แล้วนะครับผมได้กุญแจสีทองนะ ออกได้เลยเหรอวะ ไม่ง่ายจัง เดี๋ยวลองออกเลยกันนะ แต่ก่อนอื่น รหัสนี้ก็คือเมื่อกี้นี้ใช่ไหม3ตัวอักษรก็คือ532 532เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันรหัสเมื่อกี้มันเป็นเดี๋ยวนะอันนี้มันไม่จำเป็นต้อง เปลี่ยนเป็นเลขเหรอแค่ใส่รหัสไปเหรอ เดี๋ยวขอลองออกก่อนนะ โอเคงั้นจำเป็นภาพก็ได้อะงั้นก็ตามที่มันเขียนก็คือตัวดาวอันนี้โอเคอันนี้คืออันแรกอันต่อไปก็คือ3ก็คือตัวโล่ คือเราจำ <laughs> เป็นตัวเลขมาเฉยไม่ได้จำเป็นพวกนี้โอเคต่อไปก็2 2คืออะไรวะดาบ อย่างนี้เหรอ โอเคได้แล้วเข้าได้ง่ายๆนะครับผมก็คือจำภาพอะไรไม่ต้องจำเป็นเลขนะครับผม จริงๆมันให้คำให้เป็นเลขก็ได้นะ แล้ว <laughs> ก็แปลเป็นภาพอีกทีอะไรเงี้ย อันนี้เป็นตู้มีกุญแจแล้ว2อันได้เดี๋ยวค่อยไขนะ ขอดูก่อนนะมีอะไรบ้างตรงนี้มีแท่นรูปมงกุฎกับกุญแจนะผมกุญแจน่าเป็นกุญแจนี่แหละอันนี้มีกดปุ่ม5ปุ่ม5ปุ่มเหรอ อ๋อฮะอ๋อฮะโอเคเมื่อกี้จะมีเอสลักษณ์54ด้วยนะ อาจจะเกี่ยวข้องก็ได้แต่ยังไม่รู้นะครับผมไว้ก่อนนะ เพราะว่ายังไงแล้วก็ยังต้องเกี่ยวข้องกับมงกุฎที่ยังไม่เจออยู่ดี โอเคประตูเปิดไม่ได้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวก่อนนะทางซ้ายมีปะทางซ้ายมีอีก2ห้องห้องนี้ก็อุ้ย <laughs> ทำไมมันร่วงง่ายๆวะเดี๋ยวพี่แพนด้า เดี๋ยวนะคือผมแค่เดินก็ร่วงแล้วเหรอเดี๋ยวสิ มันง่ายปะคือผมไปทางนี้มันร่วงใช่ไหมลงไปขวาดิ ไม่ได้เลย แพนด้าไม่ให้เข้าจ้ะจ้ะจ้ะ ไม่เข้าก็ไม่เข้า โอเคเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่ตู้ตรงกลางแล้วไปทางอื่นไม่ได้นะผมโอเคกุญแจมาไข แพนด้าทางซ้าย โอเคในชิ้นส่วนตรงนี้นะผมแพนด้าทางซ้าย ไม่ไปก็ได้อะ แพนด้าทางซ้ายอันนี้มันรวมร่างกันได้ใช่ไหม แล้วเอาไปทำอะไรวะ ปุ่มอ่ะนะปุ่มใช้ทำอะไรได้อันนี้กดไม่ได้นะครับผม
Non più udrai farfallon amoroso.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมว่าใช่ไหมครับ อ๋อมันมี โอเค get แล้ว เดี๋ยวผมเข้าใจแล้ว คือไอ้ตรงเนี้ย ผมงงว่ามันคือรหัสอะไรวะเนี่ย มันคือตัวเลข1 ถึง 7ครับผมก็คือซ้ายขวาล่าง ซ้ายก็คือหูซ้ายหูขวาของมันแหละขวาคือหูด้านขวาคือหูซ้ายของมันล่างคือปากมันเพราะฉะนั้นผมต้องกดตามดับ1 ถึง 7ใช่ไหม ก็คือ1มันก็คือ1ไหนวะเดี๋ยวนะ1คือแจกันก็คือขวา ขวาแล้วก็2คือซ้าย3คือขวา4ก็ขวา5ซ้าย6ขวา7คือปาก โอ้ยแม่เจ้า ใช่ปะน่าใช่แหละมันเมื่อกี้ผมลองกดที่หู ดูกดได้จริงด้วย เอาใหม่นะ เนี่ยคือผมต้องกดตามดับ แจกันก่อนก็คือหูขวาเสร็จแล้วดาบหูซ้าย3ก็คือโล่หูขวา4ก็คือรองเท้าหูขวา5ก็คือดาวหูซ้ายตามซ้ายขวาคือตามที่ผมเห็นนะ6ก็คือ นั่นแหละเพชรหูขวาเสร็จแล้ว7ก็คือปาก โอ้ยบ้าโอเคเจอแล้วนะครับผมอันนี้จูเรนเจอร์แน่นอนนะผม6 2 1 5 7 3 4หาตู้5ชั้นก่อนนะ ก็นั่นแหละไอ <laughs> ดูนะ ไอตายอ่ะไอตู้ลิ้นชักไอตรง tv แหละผมว่าน่าใช่ tv ไหนวะ นอกใช่ไหมนี่ลิ้นชัก อันนี้6 2 1 1 1 2 3 4 5 6 7 1 ถึง 7นะครับผม โอเคอ๋อสีปะ อ๋อนี่ไงสีน้ำเงินเทาส้มเขียวเหลืองเพราะฉะนั้นจะเป็น เดี๋ยวนะส้มก่อนนะส้มส้มแดงแดงเสร็จแล้ว2คือ เทา3 4คือ2อันล่างส้มเทาเขียวเหลือง5คือส้มไหมเหลืองส้ม น้ำเงินส้มนะครับผมโอเคก็คือตามดับนี่นะที่ผมต้องไปกดเตะไอ้คาคูเรนเจอร์เนี่ยโอเคมันคือแดงแหละผมว่าเพราะว่าตามสีเนี่ยใช่แหละ เริ่มจากแดงถีบเสร็จแล้วไปเทาถีบเสร็จแล้วไป เขียนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยว เขียว อ่านเองเขียนไม่ออกรีบเขียนเลยแล้วก็เหลืองแดง น้ำเงินแดงเรียบร้อยขบวนการจูเรนเจอร์อัปปึ๊บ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  ฮะ เดี๋ยวจูเรนเจอร์แล้วจู่ไอ้หน้ากากโคเคหน้ากากนั่นน่ะ จำชื่อหน้ากากไม่ได้หน้ากากนั้นมี <laughs> ทานมาเฉยนี่คืออะไรขอบคุณที่ให้ทาน ขอบคุณมาก โอเค ก็ ครบแล้วใช่ไหมของครบแล้วนะโอเค โอเครีโมทหันหลังเปิดห้องทานใส่ทานไปปิดไปกลับมาโอเค เสร็จแล้วไปที่ tv โอเคเปิดกดงอเดี๋ยว เปิดอ๋อมันเปิดอยู่แล้วใช่ไหมก็เราเปิดตรงนี้ อ่ะจึ๊บ ก็จะเป็น กระพริบเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8ตบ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  <laughs> เข้ามา โอเค1 2 3 4 5 6 7 8ตบตบ โอเคน่าจะเป็นลำดับที่ต้องกดไอ้ พระราชาเลยนะ โอเคเสร็จแล้วงั้นเราก็ มันเกี่ยวกับสีปะสีมันก็ไม่ได้บอกปะ เนี่ยมันคือพระราชาคืออันเนี้ยอ่าฮะ ก็ใส่ไปนะครับผมเสร็จแล้วก็กดตามดับ1 2 3 4 5 6 7 8เหรอ หรือต้องใช้นี่อะโอเคอ๋อนี่ไงเป็นสี ตามลำดับสีด้วย <laughs> แม่เจ้า โอเค โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวนะ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าสีคืออันไหน อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวขอกลับไปทุกคน โอเคสีมันต้องตามในนี้ใช่ไหมตาม อันนี้ที่เป็นลำดับก็คือ เทาอยู่ซ้ายสุดแล้วก็ลงมา เหลืองแดง น้ำเงิน เขียวนะผม โอเคเราต้องเปลี่ยน คืออันนี้เป็นรหัสไอใน tv ใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนเป็นตามลำดับ ที่อยู่ตรงนี้ด้วย หนึ่งคือน้ำเงินตรงนี้ที่เดิมปะ ที่เดิมใช่เฉพาะน้ำเงินนะผมสองคือแดงแดงมันอยู่ไปซ้ายแล้ว สองสามคือเขียวนี่ สี่คือแดงห้าคือเหลือง หกคือ เหลือง ใช่ปะใช่แหละใช่แหละเจ็ดคือ เทา แปดคืออะไรวะเนี่ยเขียว โอเคโอเคออกสุดสีสภาพถูกจริงปะเนี่ย ถูกจริงปะเนี่ย จบ ไม่ถูก เออวะไอพิซซ่านี่มันคืออะไรวะ พระราชากินพิซซ่าเออวะยังไม่ได้แก้ปริศนานี้เลย เดี๋ยวนะ save ไหนวะ พระราชาพระราชาใช่พระราชาเป็นสัญลักษณ์รูปพระราชาแต่ประเด็นคือพระราชาแล้วไงต่อโอเคเดี๋ยวนะ เนี่ยพระราชากินพิซซ่า เดี๋ยวนะ เอาออกมาได้ด้วยเหรอโอ้โหเกมมัน <laughs> ถ้าจะซับซ้อนขนาดนี้ <laughs> เนี่ยงงหมดแล้ว โอเคสีเหลืองเหลืองแล้วก็เทา เขียว ออกใช่ไหมออกโอเคแล้ว มุม <laughs> ขวาบนซ้ายล่างซ้ายบนขวาล่างซ้ายขวาบนซ้ายล่าง ขวาบนซ้ายล่างซ้ายบนขวาล่างซ้าย ขวาบนซ้ายล่าง ขวาบนซ้ายล่างซ้ายบนขวาล่างซ้ายเหรอ ฮะ หรือมันต้องตรง เดี๋ยวมันคือยังไงวะ ซ้ายอ่ะอ๋อจากนี้เป็นนี่ใช่ไหมต้องเอานี้ก่อน <laughs> ขวาล่างซ้ายบนซ้ายล่างขวาบน ขวาล่างซ้ายบน ซ้ายก็คือกลับด้านกัน ขวาล่างซ้ายบนซ้ายล่างขวาบนถูกจริงด้วยเปิดกึก อ๋อโอเคโอเคโอเค เอาปุ่มมาใส่นี่ <laughs> กด ฮะ ตาเอ๋ใส่หน้าใส่หน้าอุ้ยลงมาแล้ว ตกใจแป๊บ อ๋อคือแบบเมื่อกี้มันคือซาวตอนตายแล้วตื้อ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 แต่ว่า พอซาวขึ้นตายปั๊บแล้วมันก็เดี๋ยวตกใจนึกว่ามันจะมาล้อเลียนเราว่าเฮ้ยตายนั่นใครล่วงลงไปนี่นะแล้วคือมันล่วงลงไปเฉย <laughs> ช็อก <laughs> แล้วตอนนี้เราก็คือเรารอดใช่ไหมเรา ก็คือหลอกให้แพนด้าตกลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ผ่านแล้วนะครับผม ดิวโด ปั๊มปั๊มปั๊มอย่างนั้นแหละเรียบร้อย โอเคครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามชมเกม Zakari นะครับผมยังคงสมุน <laughs> หมุนสปินไร้ราวได้อย่างมันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับดิวโดพวกนี้ <laughs> มันก็เดินได้แน่ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับผมขอบคุณที่ติดตามชมนะครับไปก่อนนะครับ สีเนื้อทาไปแล้วบ๊ายบาย
Non più udrai farfallon amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo.